เคสนี้นะครับ ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องทะลุนะครับ จากการพิจารณา รอบด้านแล้วนะครับ ความน่าจะเป็นก็คือ ผ่านการ ทำเกลียวน็อตถ่ายมานะครับ แล้วเวลา ตาบเกลียวเข้าไปใหม่เนี่ย ดอกตาบนะครับ มันเข้าไปชนนะครับ ชนทำให้ตะแกรงเนี่ยทะลุ พอทะลุแล้ว การ ประสิทธิภาพการกรองเศษเนี่ยมัน แย่ลง รูที่มองเห็นนะครับ รูนี้นะฮะ คือรูที่น้ำมันเครื่องจากอ่างเครื่องแข้งกลางเนี่ยมันไหลเข้ามานะครับ แล้ว ด้านใน ตัวนี้ จะเจาะทะลุมาถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณของน้ำปั๊มน้ำมันเครื่องที่จะดูดผ่านขึ้นไป แล้วมาเจอตะแกรงกรองที่ทะลุนะครับ เศษสิ่งสกปรกเศษการสึกหรอต่างๆ ก็ไม่ได้รับการกรองนะครับ ก็ ยังไงเดีย เหมือนประสิทธิภาพมันลดลงไปสักครึ่งหนึ่งเลย และมันจะเหลือ อีกครึ่งหนึ่งก็คือ กองละเอียด ที่ อยู่ บริเวณโรเตอร์คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ แล้วมาดู คันนี้ โรเตอร์ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ น็อตตัวเมียก็ไม่เหลือแล้วนะครับเชื่อมปิดหมดคลัตช์ก้อนก็ไม่เหลือเวทก็ไม่เหลือนะครับ เชื่อมปิดหมดผมยังไม่รู้เลยว่าจะถอดแบบไหน คือรูข้างในเนี่ย มันจะเป็นรูที่น้ำมันเข้าไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงนะครับส่วนตัวเนี้ยมันจะมีช่องว่างอยู่ หมุนวนอยู่มันจะทำให้เศษสิ่งสกปรกที่ปะปนมากับน้ำมันเครื่องเนี่ย เหวี่ยงไปติดอยู่บริเวณด้านนอกนะครับก็เป็นกองแบบแรงเหวี่ยงอีกชนิดหนึ่ง กองตะแกรงทะลุไปแล้ว กองนี้ก็ทำหน้าที่ไม่ได้อีก ก็ทำให้การหล่อลื่นไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เสียงดัง พังต่อมา ทีนี้มาพูดถึง การแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ คือปฏิเสธไม่ได้นะว่าการทำเกลียวตัวนี้ มีหลายๆท่านนะครับ ไม่ได้ผ่าเครื่องออกมาไม่ได้เปิดฝาคลัตช์ออกมา ก็คือทำเกลียวสดๆไปเลย อาจจะใช้วิธีเอาลมเป่า อาจจะใช้วิธี อะไรก็ได้ที่จะให้เศษ มันลงมา ทีนี้ จาก ที่มันทะลุตรงนี้ ก็คือ ดอกตาบเนี่ย มันเลยขึ้นมาครับนี่มันเลยขึ้นมาแบบนี้มันเลยทะลุนะครับ ผมก็เลยทำคลิปตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นประโยชน์ใน คนที่มาดูว่าการกระทำ ที่จะ แก้ปัญหา ตรงเนี้ย ให้มันลดลงให้มันเบาลงเราจะทำยังไง คือ เราไม่ต้องไปหมุนให้มัน ขึ้นจนสุดนะครับ ไม่ต้องไปหมุนให้มันขึ้นจนสุดเกลียว ให้อยู่แค่บริเวณผมขีดปากกาแดง ไว้ให้เนี่ย ก็เพียงพอนะครับ เนี่ย ไว้แค่แดงข้างบนนี้ก็เพียงพอนะครับ ส่วนที่มันเลยขึ้นมาเนี่ย มันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงตะแกรงนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ นี่มันยังมี ช่องว่างอยู่ ช่องว่างนี้นะฮะนี่ ตัวนี้เป็นแผ่นแผ่นตะแกรงนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเกลียวที่เราต้องตาบนะครับฝังลงไปใหม่ สังเกตดูนะครับ มันยังไม่ถึงนะครับเนี่ย มันยังไม่ถึงนะครับ คือเราต้อง mark ไว้นั่นเอง mark ไว้ไม่ให้หมุนขึ้นจนสุดนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอนะครับระยะที่มันเพียงพอนะครับมันยังไม่ถึงตะแกรงไม่มีขาดแน่นอนเพียงแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับ mark ไว้นะครับ มันจะเป็นชุดทำเกลียวเดียวกันน่าจะทั้งประเทศนะครับหรืออาจจะ มีตัวอื่นที่ไม่เหมือนนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าคุณซื้อชุดตัวนี้มานะครับ ถ้าซื้อชุดตัวนี้มาเนี่ย มันจะเหมือนกันนะครับมันจะยาวเท่ากันแหละ ก็ระยะที่ผมวัดนะครับ วัด ที่จะต้องทำเกลียวเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสิบ สิบสี่มิลนะครับ สิบสี่มิล นี่นะครับ ระยะของมัน สิบสี่มิลเนี่ยคือ มัน มันเพียงพอเลย คุณหมุนขึ้นไปเนี่ย เพียงพอเลย โดยที่มีเกลียวแล้วก็ไม่ชนแผ่นตะแกรงกรองด้วยนะครับ เวลาทำ mark ก่อนนะครับ mark มันจะได้ไม่ทะลุนี่นะครับ ระยะระยะมันนะครับ เนี่ย มีเกลียวด้วยแล้วก็ไม่ทะลุด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ เอาไป ปรับปรุงเอาไป ทำกันได้ ให้ดูอีกทีนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ วัดนี่เลย สิบสี่มิลแล้วคุณ mark ไว้นะครับ เนี่ย แล้วคุณ mark ไว้ แล้วเวลาคุณขันขึ้นไปเนี่ย ก็ดูขีดที่คุณ mark ไว้ให้ดี ให้มันขึ้นไปแค่สิบสี่มิล แล้วจะปลอดภัย ตะแกรงกรองก็จะไม่ขาด ทีนี้มีคอมเมนต์มาบางส่วนนะครับ บอกว่าใช้น็อตยาวไป ถ้าน็อตที่มันแถมมากับชุดทำเกลียวไม่มีคำว่ายาวไปนะครับ มีแต่สั้นกว่า standard นี่ดูได้เลยนะครับ ซ้ายมือเนี่ย มากับชุดทำเกลียว ขวามือเป็น standard นะครับ มันสั้นกว่า ยกเว้นว่าคุณจะกึงน็อตขึ้นมาใหม่ แต่กึงขึ้นมาใหม่คุณควรวัดนะครับ หรือคุณจะเอาน็อตอะไรมาใส่ก็ได้ แต่คุณตาบเกลียวได้หรือขันฝืนเข้าไปได้เนี่ย คุณแค่วัดนะครับ วัดตรงไหน วัดตรงนี้ครับ จากแหวน วัดจากแหวนเนี่ยนะครับ มาถึงนี่ ถึงปลายเกลียวเนี่ย ของเดิมเขาออกแบบมายังไงก็ไม่ชน คุณอย่าทำให้มันยาวกว่าเดิม ให้อยู่ใกล้เคียงเท่าเดิม แค่นี้มันก็จะไม่ชนไม่ทะลุ ดอกตาบก็อย่าหมุนให้มันยาวเกิน น็อตที่นำมาใส่ก็อย่าให้มันยาวเกิน เท่านี้ การตาบเกลียว การซ่อมเกลียว มันก็จะปลอดภัย ตัวนี้ไม่ทะลุครับ